ยกที่สาม
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนหมัดมวยทุกท่านครับ วันนี้พามาที่เวทีมวยรังสิตครับ ในศึกเพชรยินดีครับ ดูครับ นี่คือคู่เอกของรายการนะครับ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ่ายแดงเพชรนาคานะครับ นาคราชเพชรนาคา ก็เคยใช้พวกเพชรสี่หมื่นอะไรประมาณนี้นะครับ มวยจากจังหวัดนครศรีครับ ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์เจอกับทางเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับ หรือว่าเจ้าเพชรมณีชอชานเดชครับ มวยจากมหาสารคามซ้อมดาบรันสารคามครับ นี่คือยกที่สามนะครับ เรทก่อนชกจริงๆก็เรทใครต่อรองนะ ก่อนปล่อยตัวแต่ยกสามตอนนี้ครับ น้ำเงิน สองหนึ่ง ครับ น้ำเงิน สองหนึ่ง นะครับ ดูแดงมีแผลแตกบริเวณหางคิ้วซ้ายครับ เดินเข้าไปเสียบเข่าขวาเสียบเข่าขวาคืน บืนครับไล่แขนหาจังหวะมุนมัดฟัดรัดตีขวาตีซ้าย ค่อยๆเล่นค่อยๆทำค่อยๆจิกค่อยๆตีครับตีขวาครับเคาะกันอยู่ครับถือว่าคู่ขี้นะ ดูยกสามผมยังดูคู่ขี้อยู่นะครับ ราคา สามสองครับ น้ำเงินสามสองครับ ดูครับแดงนี่ดูจะได้ส่วนสูงเลยครับ ลอยกว่าครับตีซ้ายครับตีขวาคืนครับจิกตีครับ น่าจะถนัดทั้งคู่ครับเกมวงในไล่แขนขยี้ครับดูครับพลิกมาเตะขวา เพชรนาคาครับ ฝ่ายแดงวันนี้ดูรูปร่างก็สูงโย่งกว่าครับ ดูครับเดินเข้าไปต่อยหมัดครับ ตีขวาอ่าขวาเจอขวาแล้วครับตอนนี้ครับตีขวาครับเคาะกันเข้าไปครับใส่กันเรื่อยๆครับ ฟอร์มหลังของฝ่ายแดงนะครับก็มีแพ้น็อกยกสามยอดธงสจต้งปราจีนนะครับ แล้วก็มีแพ้คะแนนดีเซลเล็กบิวเจซีครับถ้าย้อนไปสองฟอร์มหลังส่วนเพชรนิรันดร์เองเขาชนะเฉียบขาดมาชนะฉายแสงมาครับถือว่าฟอร์มดีกว่านะครับ แต่ว่าวันนี้ประกบมาแล้วครับดูครับ สองฟอร์มแพ้กับสองฟอร์มชนะจะเป็นอย่างไรครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับใครยังที่ไม่เคยกดติดตามช่องของเรานะครับก็ฝากกดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราอัปเดตทุกวันที่นี่ครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับดูครับสูสีนะผมว่าสูสีอยู่ ดึงมาศอกครับไม่โดนครับดูครับดึงมาอีกปัดขาอ้าวโอ้โหลูกนี้สวยครับ ได้หลักได้เหลี่ยมครับหัวสักกระเทียมไป ดูครับพยายามจะฟันศอกขวานะ เน้นจะเปิดแผลเหมือนกันครับแต่ว่าแดงนี่ยังดูนิ่งยังดูนิ่งอยู่นะครับ ดูนิ่งๆครับ สีหน้าค่าตาครับก็ยังเก๊กยังมาดอยู่ครับ ถือว่าเอาขึมเข้าสู้แล้วตอนนี้นะ น้ำเงินเองก็พยายามขึมสู้เหมือนกันครับ ไม่แสดงสีหน้าท่าทางว่ากลัวให้เห็นครับ ไม่ยิ้มไม่เขินครับทำหน้าบอกว่าตั้งใจ ดูครับตีซ้ายตีตีอ๋อ หมดสามยกครับ ดูครับ ยังสู้กันต่อโอ้โห ตี ตีนี่ครับคนละทีครับเขย่าเขย่าเสียบ ดูครับตีขวาตีขวา ยังจะเทเทครับอือหือ นี่คือยกที่สี่นะครับ ราคามาแดงแล้วครับทำดีแบบนี้ครับอยู่แดงห้าสี่ครับ เสียบซ้ายครับอาน้ำเงินเริ่มจะเด้งคืนตีขวาครับขวามาขวาขวาเจอซ้ายตี เบียดเบียดหมุนมาปักเข้าไป เอาละครับ ดูครับปั่นป่วนพอตัวครับ อยู่แดงห้าสี่ครับ พยายามจะฟันศอกแต่น้ำเงินดูจะตั้งทรงได้แล้วตีขวาครับโอ้โห ตีขวาครับ โอ้โหเสมอเสมอเงินครับเสมอเงินครับ เสมอเงินครับ แกเน้นลูกดูหนักนะครับแล้วก็ดูอยู่ได้ดูไม่เจ็บครับดูครับพลิกมายังไงเขย่าเขย่าเขย่าตีซ้าย ราคาอยู่น้ำเงินนะครับเอาน้ำเงินสามสองครับ เอาน้ำเงินสามสองเอาน้ำเงินสามสองเตะซ้ายแล้วคาครับดูครับ แดงพยายามห่มตี ตีครับ เอาน้ำเงินสามหนึ่งครับเอาน้ำเงินสามหนึ่งครับ ก็ดูสูสีอยู่นะ แต่ว่าน้ำเงินนี่ดูแข็งแข็งครับ ดูว่าจะไม่ยุบครับ แล้วก็ดูยังออกอาวุธหนักแรงอยู่นะครับ โอ้ยทีมงานดาบรันสารคามนะ มาครับบวกกันลูกนี้ตีเข่าขวาเอาขวามาเจอซ้ายพลิกมาพยายามจะเล่นเหลี่ยมตีขวาครับนาคราชเพชรนิรันดร์ก็ยกซ้ายบัง ยกซ้ายห่มไว้ครับ ดูครับ แกออกคุมแล้วแกน่าจะมั่นใจเตะซ้ายนั่นแหละครับดูครับ แดงพยายามจะล็อกคอเสียบเข่าเอาคืนครับแต่ว่ายัง ไม่เท่าไหร่ครับดูบอกเชียร์เชียร์ ขยับมาครับโอ้โหหลอกจะออกซ้ายแต่ว่าเสียบเข่าขวา ดูเกมวงในครับ แกไล่แขนเหมือนแกแข็งนะน้ำเงินนะ ก็เป็นกำลังใจให้นักชกทั้งคู่ครับยินดีกับคนชนะเป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับตรงนี้ก็เอากันให้เต็มที่ครับ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาทั้งนักมวยแล้วก็นักชมอย่างเราๆอยู่แล้วครับ ดูครับ ตีครับเด้งตีครับเอาแล้ว เบียดมายังไง เด้งตีได้หนึ่งดอกครับสำหรับนาคราช อ่ะมาปลายยกสี่ครับ ราคาสองหนึ่งนะครับอยู่น้ำเงินสองหนึ่งครับ ราคาอยู่น้ำเงินสองหนึ่งครับ มาดูครับถือว่าชิงดำครับ
ยกที่ห้า
ยกที่ห้าน้ำเงินเตะก่อนไปหนึ่งทีครับ เอาแดงเตะขึ้นทีบโอ้ยเสิร์ฟแข้งสวยๆเลยดอกนี้ โอ้โหครับ สี่หนึ่ง ครับน้ำเงิน สี่หนึ่ง ครับ เอายังไงครับทีนี้ครับแดงพยายามห่มคืนครับใช้ลูกขยันตีเข่าครับดูครับตีเอาเสียบแล้วค่ะ ดูครับ ทีมงานน้ำเงินนี่โบกแล้วนะครับ โบกแบบเต็มตัวเลยครับ แต่ว่าแดงก็ต้องเดินแล้วครับ โอ้แข้งซ้าย เบียดไปอีกโอ้โหตีเสียบซ้ายครับโอ้โหตีครับเอาละครับ ปั่นป่วนพอตัวครับ ราคา อาน้ำเงินสองหนึ่งครับ ดูครับ ดึงออกมาครับตีครับโอ้โหเร่งตีขึ้นมานะแดงนะ สูสีครับสูสีครับ อยู่ที่กรรมการแล้วครับแบบนี้ครับชอบอาวุธแบบไหนครับ ถ้าชอบวางแข้งสวยๆก็ต้องน้ำเงินครับ แต่ว่าถ้าชอบความขยันเดินมุดไปเรื่อยก็ต้องแดงครับ แกพยายามเสียบเข่าอยู่ครับอ่า มั่นใจครับ ราคาอยู่น้ำเงินสองหนึ่งครับ โดดเสียบเข่าอีกอ้าวตีเข่าขวาอีก เสียบซ้าย เคาะเบาๆครับสกิตตาลิงครับ ต่างคนต่างไม่เข้าครับเสมอครับราคาเสมอครับเสมอแดงเสมอเงินครับ เสมอแดงเสมอเงินครับ <laughs> มีแสงหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ โอ้ราคาเสมอนะ สามสองครับอยู่แดงสามสองครับ ดูบล็อกครับ ต่างฝ่ายต่างเหมือนกับดูตรงนั้นมี จะเป็นพี่อ้วนปาจีนครับ ตกลงราคากันอยู่ครับ ราคาอยู่แดงนะอยู่แดงสามสองครับอยู่แดงสามสอง เอฟ ซี แฟนบัตรมวยมองใครชนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยครับ หลังจากนี้ก็น่าจะไม่เข้ากันแล้วครับดูครับเต้นแข่งกันครับอ้าว up and down and up and down อ่ะเจ้าเจ้าเข้าไปละเอา ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ ดูครับใครเต้นดีกว่ากันครับนี่โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกอ่ะ ราคาก็อยู่แดงนะครับราคาอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดงครับ พูดถึงรูปเกมจริงๆก็ยกสี่เนี่ยก็มองมองน้ำเงินได้ชัดเจนแล้วครับแต่ว่ายกห้านี่ น้ำเงินได้ลูกเตะล้มไปทีนึงนะครับแล้วก็มีลูกวางแข้งเนาะส่วนแดงเองก็ขยันเดินเข้ามาตีเข่าครับแต่ว่าถ้าเซียนตามราคาตอนนี้ก็อยู่แดงนะ มองแดงกันนะครับ นี่ครับ รอดูครับ อยู่แดงสามสองครับอยู่แดงสามสองครับ หรือว่าจะบอกว่าออกได้สามหน้าก็ได้นะหรือว่าจะออกเสมอก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าผมมองนะก็ถ้าไม่เสมอก็ต้องเงินชนะครับ ถ้าไม่เสมอก็ต้องเงินชนะครับชอบชอบ นะ เอฟ ซี แฟนบัตรมวยครับมองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับกรรมการหยิบใบคะแนนครับสามสองครับ อาแดงต่อสามสองอาแดงต่อสามสองรอลุ้นแล้วครับ น้ำเงินครับ ก็เป็นไปตามความคาดหมายครับดูครับ
เอาชนะคะแนนทางด้านของนาคราชได้ครับ
คือก็นั่นแหละครับนี่คือผลการตัดสินของมวยคู่เอกประจำวันอังคารที่สี่ตุลาคมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับถ้าชอบใจกดไลค์เป็นกำลังใจทีมงานด้วยครับแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปขอคนละหนึ่งไลค์ครับย้ำอีกทีครับแล้วก็กดคอมเมนต์นะครับใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นมวยคู่นี้เป็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับก็ถือว่าแสดงความคิดเห็นกันแวดวงของหมัดมวยครับรวมกันไว้ที่นี่นะครับใครที่รักมวยชอบมวยถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเอาไว้รวมตัวกันครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขสุขคนครับ
ศึกมวยมันสนั่นเมืองวันนี้ครับ